ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม NAKGV ตอนนี้อยู่กับเกม Friday Night Funkin' Battle กันนะครับ เป็นเกมออนไลน์มือถือ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านผมฝนตก Very good เราไปเริ่มเล่นกันเลย ผมขอเป็นโหมด Easy แล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อมันไปโดนโหมด Hard ของเผื่อมันไปโดนไอ้นี่ครับ เพลงสุดท้ายของมิตตี้เร็วมาก อย่างยาก ทาบีมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
One, two, three, go!
อ่ะ เอาเท่านี้แหละ ถ้ามันได้ยินเสียงเพลง เออเออเออเอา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 อีกแล้วอีกแล้วชอบแบบ เออ ก็มา ก็มาดิครับ มา จะตามทันแล้ว มาดิ เออ ก็มาดิ ตามทันแล้วนะ ตามทันแล้วนะ เอออีกแล้วอีกแล้วชื่อโปรแต่พลาดไปสามมาดิ อืม จะแพ้เราเหรอ จะแพ้เราเหรอ ก็มาดิ จะแพ้เราแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะ มันมีขีดบอกอยู่นะครับว่าเรากินเขาไปเท่าไหร่ เขากินเราไปเท่าไหร่ มา ฮะ ชื่อ ชื่อว่าเทพ อุ๊ย แต่แพ้เราเหรอ ขนาดเราพลาดสิบเอ็ดนะเนี่ย น่ะชอบโฆษณาจริงๆเลย เย่ได้แรงคืน เย่ ก่อนหน้าที่ผมจะอัดมัน ผมตกแรง <laughs> พิกกี้นะครับ เพลงไหนเนี่ยเพลงที่หนึ่งแล้ว โอ้โห มาเลยไม่ได้กลัว เดี๋ยวตัวเกมเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับ มันสลับที่ด้วยนะครับถ้าเราเล่นคนหนึ่งสมมติเราเล่นเป็นฝ่ายเจ้าของเพลงเราจะสลับที่มาอยู่ทางด้านขวา แต่แต่ฝ่ายแต่ มุมมองของคนอื่นเขาก็จะอยู่ทางด้านขวา เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยมันกดคู่ไม่ได้นะเฮ้ย อู้ ไม่ต้องมาโชว์เก่ง มันมีมันไม่สามารถกดคู่ได้นะเว้ย โกปิโก้ What the fuck พาอีกพาอีกพาอีกเร็วเร็วเร็ว โอ้ให้ตายสิ แน่จริงเนี่ยแน่จริงมาดวลหนึ่งหนึ่งถ้าถ้าเราไม่มีคู่นะ ให้ตายสิบ้าจริง ตกแรงอีกแล้ว โอ้ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบตกแรง จะอยู่ตีเหมือนเดิมเลย โอ้พระเจ้าเพลงที่สอง ไอเพลงที่สามโอ้โห โอ้โห โอ้อะไรแจ้งเตือนมาอีกเนี่ย
One,
โอ้พระเจ้า มา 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 เออ มันเร็วอ่ะ มันพลาดเท่าไหร่แล้วเนี่ยพลาดแค่สอง บ้าเปล่าเอง บ้าเปล่าว้าย จะแพ้รอบสองแล้วเนี่ย นั่นพูดให้ขาดคำแดก เออ โกกิ่ง โอ้โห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  ท้อแท้และเศร้าใจเออ กระดูกสันหลังไม่มีท่านอนหุ่นเหมือนกับคนแก่แล้วเลยฮะ แรงตกไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเราสามารถ อ่ะ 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป อ่ะ เขียงนะ ว่าแฟนไม่ได้กินเบียร์นั่น น่า <laughs> ติ๊กก ติ๊กตอกเป็นส่วนหนึ่งจริงๆ เฮ้ย โอเค นี่ เพียงแค่เราปรับเป็นอย่างนี้เว้ย วีคเจ็ด เพลงสุดท้าย แล้วก็ easy เราเป็น boyfriend ดูที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการไต่แรง ดูโฆษณาไปหนึ่งที นี่คือวิธีการไต่แรง
One, two, three, go!
อ่ะ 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 ดูดูหลอดเลือดครับ น่ะ เรียบร้อย แค่นี้ ได้แล้ว แชมป์สิบห้าด้วย เดี๋ยวขอตัวไปไต่แรงแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ part สอง